สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ นี่ผมมาอยู่ ทางหน้าทางกาฬสินธุ์ครับพี่น้องหลังจากที่ผมไปแต่แลแต่แต่ <laughs> อยู่ทางอื่น <laughs> มาหลายเดือนครับผมว่าจะไปทางอุดรขอนแก่นทางมหาสารคามครับ <laughs> มื้อนี้ได้มีโอกาส มาทางกาฬสินธุ์หลังจากที่โอ้ หลายหลายอันหลายอย่าง ครับ เพราะว่า สิไปติดภารกิจนั่นภารกิจนี่บ่ว่าที่พาผู้เฒ่าไป โรงพยาบาลครับพี่น้อง <laughs> ได้กลับมาตั้งใจว่าสิกลับมาเก็บเฟืองครับบัดนี้ให้มันแล้วมันทั่ว เดี๋ยว กรมอุตุเพิ่นว่าฝนที่ตกครับในช่วงกลางเดือนมกรานี่ <laughs> ก็เลยต้อง มาเก็บให้มันแล้วมันทั่วครับพี่น้องโอ้หนาเป็นไงแก่จังพุ่นครับ พ่อสวัสดีครับ อันเก็บเมื่อหรือบ่เฟืองอ่ะ
เก็บไปทางยังบ่ได้จัก
<laughs> เบิ่งครับ โชคกันใหญ่แล้วครับนั่น อันนี้ อันนี้อันนี้โชคครับนี่ โชคครับนี่นี่ครับแม่ครับ นี่ครับ น้องด้วยครับนี่ <laughs> ที่ออกเมื่อกี้นี่ครับ ที่ผม กินแกะตีนั่นครับพี่น้องโอ้ตัวนี้กันใหญ่คือกันครับ น้องพารวยผมเฮ้ยมานี่ เฮ้ย จำกันบ่ได้ดิเฮ้ยลบหน้าลบตาครับพี่น้อง <laughs> มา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  คุณครับ ซุ่มหนึ่ง โอ้ยหน้าแรงเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง <laughs> น้ำตะก้อนเต็มนั่นบ่ครับ น้ำน้องที่เอาไว้ควายแมบนี่เต็ม ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เห็นซ้ำนี่แหละครับ <laughs> เออ อัน นักดำน้ำเขา <laughs> มาแม่มาแม่เร็ว โอ้มีแต่ควายหน่อยพี่น้องเลย บ่ได้ควายงามควายใหญ่คือเพิ่นดอก ทีละครับ ควายแต่ปูแต่ปูควายมุ่นควายมั่งครับ ควายตั้งแต่ ตามาสู้กันครับยายครับ <laughs> พุ่นเจ้าคอกกับเจ้าพุ่นครับ เจ้าคอกนั่นครับ ลงมากันหมดแล้วครับ สิบห้าโตครับผม <laughs> โอ้ น้ำนี่ดูดดูดขึ้นไปเฮ็ดน้ำมักเลยโอ้ยคงสิดีครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งนะครับ น้ำดำปื้อๆอยู่ น้ำควายแม่มันหลายโตก็จะเป็นจังซี่แหละครับ มันขี่ใส่แน่มันเหี่ยวใส่แน่ครับ <laughs> มันก็สิเหม็นครับเพิ่นฮ้องว่าเหม็นกุยครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ ตอน สี่โมงกว่าๆครับสี่โมงแลง <laughs> ใบไม้พวกนี้ใบกุงแล้วครับ ล้นเต็มนี่ <laughs> ผาจากหนองควายพวกนั้น <laughs> พาขึ้นมาเบิ่งทั้งโคกครับ ว่า บรรยากาศโคกนาแล้งเป็นยังไงครับ นี่ครับเป็นจังซี่แหละครับ แห้งไปเมิดครับ โอ้ ต้นฝรั่งหรือต้นหญ้าคิวครับ โอ้ผมพาไปเบิ่งห้างนก ผมเคยเห็น ผมเห็นห้างมันไว้ผมเห็นไข่ ผมว่าสิถ่ายไปที่ละอาทิตย์อาทิตย์ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยบ่เหลือซากแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ห้างนกแทดครับ ตอนแรกผมตั้งใจว่าเสียน ถ่ายให้เบิ่งพัฒนาการมัน เป็นไข่เป็นลูกตัวน้อยๆ <laughs> มันไปก่อนผมทำครับผมบ่มายามมันหลาย โอ้ย อย่างนี้ดีครับ อันนี้ต้นกระแดงยังเขียวอยู่ครับต้นกระแดงข้างสา นี่ต้นไผ่เพกครับ ผมพาไปเบิ่งต้นติ้ว ต้นติ้วสมว่า มันเป็นดอกไป ฝนมาท่านตกมันก็บ่เป็นดอกหรอกครับ อัน อันนี้ดี โอ้ บ่เป็นดอกครับ โอ้ยมืดย้อนแสง อันนี้ต้นซีครับ ต้นซีหรือต้นพ้องเหมือดครับ เฮ้ย แหงกรอบๆจังซี่ล่ะครับพี่น้อง หน้าแล้งอ่ะ เป็นแบบนี้แหละครับ หัวหน้าหน้าแล้งครับ บ่มีน้ำมีในพี่น้องเลย แห้งไปหมดละ เออ เดี๋ยวผมจะมาเก็บเอา หมากหวายอยู่ครับ เดี๋ยวต้นหวายอยู่ทั้งไหนบุอยู่ทั้งหลังผมพุ่น เดี๋ยวเมื่อหลังผมจะพามาเก็บหมากหวายครับพี่น้อง โอ้สากระแหงลงหลายแต่ครับเบิ่งนะครับ สากระแหงลงหลายอีหลีครับ <laughs> ก้อนหนานั่นนี่ล้นพุ่นครับ ล้นออกไปพุ่นครับ อันนี้บ่ บ่บ่กี่เดือนเองครับ <laughs> แห้งแล้ว เป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศยามแล้งครับ โคกหัวหน้าผมจะเป็นจังซี่ล่ะ <laughs> มองนี่ก็เป็นสายห้อง ที่ผมมาหาหน่อไม้ครับ ตอนนี้ก็แห้งครับเบิ่งเนี่ยปลากะ <laughs>